เอาสาต่อ บอกว่าพวกสาวนาหาดมันนี่มีแต่ผู้งามๆ
ผู้บ่าวกับมิตรภูรอรอ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับเตงครับ สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอมีไผ่นอคนที่มาเป็นพ่อมากับแฟนหรือว่ามากับโม พี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังหากว่ายังให้ส่งซิกตอบมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือโม ยังบ่มีโคหรือว่ามีคนจองที่เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจะลงฮอดกลอนลำพออยากโดดเวทีไปเมานำหากสาวฟังลำเกิดอยากขอเบอร์โทรปวดว่าโลเทละน้อหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอเป็นกระเตอกระเตินอยากเบาน้ำเพิ่นเดผู้สาวคนงาม จังลงไปติดน้ำพระเอกนกก็ได้
โอ้ ยคนตาเฮียเราปะนี่ให้จังไดปะนี่
ตาบ้านจำผู้สาวฟังลำมีสุนละมอพี่แม่ละบ่อยากขอขอไอ้ถามรักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นมิตรได้ดังเคียงเฮียงเจ้าโอหอดยามเศร้าพักบงอายสิมาหอดยามนาหยุดบงอายสิแม่ในบ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่เลยผู้บ่าวหมอลำ ยอมใจช้ำอย่าสาวฟังลำโตไอมาว่าหัวใจช้ำอย่าสาวฟังลำโตไอมาว่ามีงานตาหนาจะเริ่มเดือดเสือบงผ่านละซองของในสุเพิ่นแก้มเพิ่นมาละแฟนเขาโศกงี อยากตอนแม่ที
ยา ยายายา ยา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 
ไปน้ำ ตนมาได้บ่
โดดเลยโดดเลย
ฮะ
ยาโดดเลย
บ่ ไปน้ำเจ้า ว่าสิโตนอยู่มันจืนโพดแม่บ่กล้าโตนดอก โอ้ยเนาะ
ตนลงไปเจ้าก็ได้เรื่อง
ขอเสียงคนที่ถึกเลขมือดังๆได้แล้ว ศูนย์เจ็ดแปดซื้อไปเลย เอาอีกเจ้าผู้หนึ่งผลงานก่อนล่ำกันแล้วกันครับส่งท้าย
ครับผม
เพลงยังก่อนเหรอ เหมือนดินกับฟ้าพี่หนุ่มชาวนาบังอาจขึ้นมารักเจ้าน้องเป็ดเช่นฟ้า แล้วมาคู่เขาให้ดินชมเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป
เฮ้เฮ้ชา
เจ้าโยนทวิน หลอกให้ไอ้ลินคิดว่ายุพินมีใจ และตัวไม่มองดูเงา หมายเจ้าฟ้ามาครองได้ ดินเฝ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดินที่ชูก็ตายวะ ความบางสินในดินมันตำมีกำอยู่แล้วแนวฟ้าประสงค์ไม้สิมงเดิงพันมาเบิดปัญญาเอามาได้อันต่ออายคือดินมันคานั่งเป็นนางฟ้าคุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกันยศศักดินายาติการาวันนับวันน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลยแล้วเธอก็หายเมื่อเจะผู้ชายที่เจ้านั้นควรก็เชยพี่มองเป้าโนไกลห่างไม่อาจเดียวรังได้เลยปอดดินเฉยเฉยก็เลยก้มกินน้ำตาเดียใจ
เป็นหยัง
ดินกับฟ้าขนกกับกามาได้คนยางลงทั้งสุโขของโง่สนีเจ้าก็ปีปฏิโอนพะหน่อยดินยังคอยกินเห็นคนฟ้าไปสลาไปหาทรงทรงยังมาลองสุปืนเดเสเปือนเปลี่ยนสี ไปดีเถิดฟ้า พี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงใกล้ขอบคุณที่การละครั้งหนึ่งเจ้าน้อมเดิงมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าลาไกลดินไม้นินทาฟ้าเลยเอ้า ขโมยคนใกล้เคียงเก่าขโมยละคนใกล้เคียงย่ำนี่ไกลใจอ้ายเมื่อว่าเพราะมันเป็นคือดินและฟ้าคนข้าอยู่ตั้งกันเมื่อทั้งวันเจ้าเลยแก่พี่เขาใจดีและพี่ไม่เคยว่า แค่แล้ว แล้วมากำบน
มันหยังล่ะ
แล้ว ปาด
อย่า
อีกนิดเดียว
เป็นหยังก่อนเป็นหยังก่อน
ขี่ยอดเลย
เอาสวดสวดจักบาทนะครับพี่สุฉายายนะครับพี่วัด
Thank
ขอบคุณค่
thank you
ศิวดล
ขอบคุณค
ะ
ครับ
รับ
น้องนัทสุรศักดิ์ครับผมเอาตักท้ายพี่น้องบัดนี้
ขอบคุณหลายๆ ครับผม
เออ
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเอายางตายมันนี่คือออกเนาะบัดนี้เนาะ
มันบ่เป็นน้ำยางตายไอ้
แม่นยังสันละ
น้ำยางเหลียง
<laughs> หักนะครับมันนี่จักน้อยคิดว่าคนกสิมาเต็มสังกะสี
ครับ
เนาะ
เออ
มาหาสิแตกยังก็ว่า
เออ
หมายถึง
โอ้ย
หมายถึงอย่าง
คนหรือฝน
ให้ยายไปปักตะไคร้บ่
โอ้ยเศร้ามันสิถ่วมกว่าเก่า โอ้ยเนาะ หักบ่พี่น้องหักบ่ เนาะอยู่น้ำกันสอดแจงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแล้วค่ะ
บ่หักกับบ่มาบ่มาให้กำลังใจกันทั้งสี่นะครับขอบคุณน้องนกด้วยที่ให้พวกเฮาสามคนได้มีโอกาส
ครับ
เป็นเกียรติสูงได้ขึ้นมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นำกันแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอายเอื่อยน้องทุกคนพร้อมนะครับถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของเสียงวีหกและก็สาวหน่อยเพชรบันแพง
ครับผม
ครับ
ว่าทีมว่าปากันจักเทือพี่น้องเอ้ยแต่แต่
ครับ
จ้า
มือบางๆว่าได้ออกงานน้ำกันกันนัดกันไปกินเหล้าเรื่อยอยู่กับเหล้านะครับ
กินเข่ากินเข่า
โอ้กินข้าวกินข้าว
เพิ่นสิมองเฮาบ่ดีได้นี่นะ
<laughs>
คือบ่เอิญแน่
ฮะ
เอา
กินข้าว
ตี
เออ เมื่อนี้ละ
โอ้ยคนตาเฮีย
เมื่อนี้ละ
โอ้ยไอ้เว้าเรื่องขนตาเด้ออย่าว่าตัวขนตาเฮียน่ะนะ
เป็นหยัง เออ
มื้อนี้ขึ้นไปเทิงรถของบอสนก
เออ
คอยนึกว่าหนอนเต็มไตอาญาอยู่หนอนขนว่าสั่น
นอนขนนอนขน
ก็เลยแนมเมืองคักๆมีบัดใดเพิ่นติดขนตาไว้เต็มอยู่เพิ่นเลี้ยงกันไว้เนาะเพิ่นบอกว่าเอื้อยเวลาผมสิใส่ผมก็สิเลือกเด้อว่ามีคู่ใดแน่มันงามเออมือนี่ใส่คู่นี้มือนี่ใส่คู่นี้ปาด
เออ อย่าบอกเพื่อนเพื่อนไหลเข้ามาเหยียบเวทีเพื่อน
จะเป็น ฮะ ฮะโอ้ยบอกความเอ็นดูเพิ่น
โอเอ็นดู
ครับ
บอกเดี๋ยวความเพิ่นขนาดเพิ่นขนาดระดับนี้เพิ่นก็ยังหูจักประหยัดอดออมอยู่เบิ่งดูคนตาติดเต็มอยู่
เออ เฮาละใส่เดือนละครูคือกันนั่นละ
ครับผม
เฮากับประหยัดอดออมคือกันน่ะล่ะมันแพง
เออโจจกไว้ลึกๆเอาไว้ลึกๆใหญ่
เอาเวละ แมนเอาขอบคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีสุ
ครับผม
คร
ขูสุคนันำกันแล้วกันครับขอบคุณมาลัยออนไลน์นำกันแล้วกันอีแม่เอาบ่ได้รถอยู่พูนพูนเดี๋ยวขอใส่หนีแน่บ่นก
บ
ใส่นี่ยัง
ใส่หนีแม่แม่ทีมงานอันอัน
แพ้วธิดา
นางเอกแพ้วธิดาเพิ่นขอมา
ครับ
เพลงหยังล่ะ
หูบอ ตั้งแต่มือที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าหูบ่นอน้องลา พอป่านฟ้าเปิดปองสองทางให้ ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาพัดคลอนชีวิตทับสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สำได้ อีกรอบมา และครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวปัญไอ้กลับเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อศาสตร์นี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแงงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปันแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต
อ้าวสดสวด
ขอบ
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อม แขนของอายมันมีไอ
เศร้าเนี่ย
โอ้ยก็ให้โปรโมทน้ำแน่
เพิ่นบ่ได้ขอ
บ่ได้ขอก็ร้องเองบ่ได้บ่โปรโมทเพลงแหม่
เขาจะไป เขาจะไปลองกันอยู่หลังฮาน
โอ้ยหลังหันหลังหันผู้ใดสิได้ยินก็ต้องร้องหน้าหันละเนาะ
เวทีเวลามันหน่อยบัดนี้
เจ้าหูจักบอนี่บอสบอสนี่บอสนี่
เออ
เราเป็น เอฟ ซี เลยตั้งแต่อยู่เสียงอีสานแม่น้องหน่อยวเลยพรบ่ได้ประเสือถาม
เออ
แมนเป็น
เราเบิง
เอฟ ซี แล้วแต่ผมอยู่ปสอง
พูนนะ
เออไปเป็นตาเถ่าครับแก
<laughs>
เอาพี่น้องมื้อนี้เวลาน้อยหน่อย
อย่าว่าให้เอื่อย